Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door.
สวัสดีครับ ทีมงานนอการช่างนครสวรรค์นะครับ วันนี้จะพามาชมงานขุดสระเก็บน้ำนะครับ แล้วก็ถมดินปรับพื้นที่นะครับ แปลงนี้อยู่ที่อำเภอสว่างอารมณ์นะครับ จังหวัดอุทัยธานี สระน้ำขนาด หนึ่งไร่ห้าสิบ ตารางวานะครับ ความลึก หก เมตร เป็นแบบตะพักสองชั้นนะครับ แล้วก็จะมีคลองเล็กๆนะครับ กว้าง ห้า เมตรนะครับ ลึก สอง เมตรนะครับ ก็คือว่าเขาจะเอาไว้สูบน้ำจากคลองสาธารณะเข้ามาพักไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาลงสระอีกที อันนี้ก็จะมีตัวที่เป็นโคกที่พักอาศัยนะครับ ความกว้าง สิบสี่ เมตรนะครับ สูงเมตรแปดสิบ ก็คือทั้งแปลงนะครับ จะสูงเท่ากันหมดนะครับ หนึ่งเมตรแปดสิบเซนนะครับ เน้นสูงเพื่อกันน้ำด้วยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ งานทีมงานเราก็จะเก็บขอบข้างเรียบเนียนนะครับ ขอบได้ฉากได้สโลปนะครับ มีสะดือบ่อให้นะครับ ระบบท่อน้ำนะครับ ทีมงานเราจัดการวางให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถนนทางเข้าแปลงก็จะกว้างเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าเมตรห้าสิบ นะครับ ถนนที่วิ่งเข้าวิ่งออกนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายแผนรอบๆสระลักษณะดินเป็นดินปนทรายนะครับ ที่เห็นน้ำขังเป็นน้ำฝนซะส่วนใหญ่นะครับ ฝนก็ค่อนข้างตกบ่อยอยู่นะครับที่นี่ อันนี้รางนี้ก็คือเขาจะเอาไว้พักน้ำนะครับ พักน้ำที่เอาดูดขึ้นมาจากตัวคลองนะครับ นี่ครับ อันนี้ที่อยู่แปลงเขานะครับ มันจะวิ่งมาแล้วมันจะมาหักทีหนึ่งนะครับ ท่อ พี วี ซี ที่เห็นอยู่อันนี้เดี๋ยวเจ้าของที่เขาจะไปต่อเป็นท่อลอยนะครับ แต่ส่วนท่อที่ฝังใต้พื้นอันนั้นผมจัดการฝังให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นที่มันค่อนข้างกว้างนะครับ ปกติผมจะเดินถ่ายรีวิว แดดค่อนข้างแรงด้วยนะครับ เลยใช้ โดรนบินถ่ายเอา ก็ลองเปลี่ยนมุมมองนะครับ มุมนี้ก็ดูสวยดีนะครับ ท่อน้ำเขาวางเป็นท่อสี่นิ้วนะครับ เพราะว่ายังไงต้องใช้ปั๊มดูดขึ้นมาจากตัวคลองอยู่แล้วนะครับ ตะพักกว้างสองเมตรนะครับ ความลึกทั้งหมดอยู่ที่หกเมตรนะครับ จากพื้นนาเดิมลงไป แต่ว่าถ้าถามว่าเฉลี่ยชั้นละกี่เมตร ผมขอโทษจริงๆว่าผมลืมวัดมา แล้วก็จำไม่ได้แล้วด้วย แต่จำได้ว่าชั้นล่างสุดจะจะลึกกว่าเขานะครับ รู้สึกจะสามเมตร หรือสามเมตรห้าสิบนี่แหละครับ ลงไปถึงพื้นสระนะครับ คันล้อมทั้งแปลงนะครับ สามารถ กันน้ำได้เลยนะครับ สูงเมตรแปดสิบเซนทั้งแปลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวถนนที่ผมบอกนะครับ ความกว้างห้าเมตรห้าสิบเซน โอเคครับผม ท่านใดสนใจงานขุดนะครับ ยินดี บริการนะครับ โทรมาปรึกษาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า ห้า สอง สี่ หนึ่ง ห้า ห้า นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ